manchester united ครับเรียกได้ว่าเป็นสโมสรที่มีรายได้สูงที่สุดเป็นอันดับสี่ของโลกนะฮะในตอนนี้ แต่ว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยยังไม่ค่อยดีนักฮะในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพวกเขาจบอันดับที่ สิบห้า ของตารางครับผม ผลงานนี้เรียกได้ว่าน่าผิดหวังสุดๆฮะเกิดอะไรขึ้นกับยูไนเต็ดตอนนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันใน niCH X Sports ครับ ปัญหาของยูไนเต็ดตอนนี้เนี่ยมันเริ่มจากตลาดการซื้อขายครับ โดยยูไนเต็ดเนี่ยทุ่มเงินไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรฮะ แต่สิ่งที่ได้มาเนี่ยกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ว่านี่มันเป็นการสร้างทีมเพื่ออนาคตหรือว่าเป็นการแก้ปัญหาแค่ระยะสั้นเพียงเท่านั้นฮะ โดยยูไนเต็ดเนี่ยเลือกเซ็นผู้เล่นที่อยู่ในช่วง peak นะครับอย่างเอ็มเบโมแล้วก็มาทิอุสคุนยานะฮะ แต่ก็ยังมีคำถามนะครับว่าถ้าเกิดว่าพวกเขาเซ็นนักเตะเหล่านี้มาแล้ว นักเตะเหล่านี้จะสามารถช่วยทีมได้จริงหรือไม่นะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนักเตะอย่างกานาโชนะครับซึ่งเป็นนักเตะดาวรุ่งเนี่ยก็ย้ายไปอยู่กับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าสโมสรเนี่ยไม่ได้มองเห็นในเรื่องของการปลูกปั้นดาวรุ่งมากเท่าไหร่นักนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็สะท้อนได้ว่ายูไนเต็ดตอนนี้ไม่มีแผนในระยะยาวนั่นเองครับผม ไม่ว่าจะเป็นการสร้างทีมเรื่องการเงินหรือว่าแผนการเล่นในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ work ฮะ แผนหลังสามของอโมริมเนี่ยเรียกได้ว่ายังไม่ work มากสักเท่าไหร่ครับผม เพราะตั้งแต่อโมริมมาคุมแมนยูไนเต็ดเนี่ยพวกเขายังไม่สามารถทำผลงานที่ได้ดีมากนะครับ และถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเมื่อสี่ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยแมนยูไนเต็ดจบอันดับที่หก อันดับที่สาม แล้วก็อันดับที่แปดครับ แต่ว่าในปีล่าสุดเนี่ยที่ผ่านมายูไนเต็ดจบอันดับที่ สิบห้า ฮะ ทั้งที่สโมสรมีรายได้เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ แต่ถ้าว่าสิ่งที่แย่ที่สุดในตอนนี้ของยูไนเต็ดเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องฟอร์มการเล่นเท่านั้นครับ แต่ว่าจำนวนการเสียประตูหรือว่าได้ประตูของพวกเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าย่ำแย่เช่นเดียวกันฮะ สรุปง่ายๆเลยก็คือแมนยูไนเต็ดตอนนี้เนี่ยมีแผนที่ค่อนข้างขัดกับความต้องการของแฟนบอลมากฮะ แฟนบอลเนี่ยต้องการทั้งความสำเร็จที่รวดเร็วครับ แต่แผนของยูไนเต็ดตอนนี้ต้องสร้างทีมในระยะยาวฮะ โดยพวกเขาเนี่ยต้องการเป็นแชมป์ลีกภายในปี สองพันยี่สิบแปด ฮะ หรือถ้าเกิดว่านับจากนี้ไปเนี่ยก็ประมาณ สาม ปีข้างหน้านั่นเองครับผม แต่ถ้ามองจากตรงนี้แล้วเนี่ยยูไนเต็ดก็น่าจะไม่สามารถทำมันได้ใน สาม ปีแน่นอนฮะ ไม่ใช่แค่เพียงการใช้เงินฮะ แต่ต้องมองถึงวิสัยทัศน์ในการสร้างทีมระยะยาวด้วยครับ เพราะถ้าเกิดว่ามองแค่ระยะสั้นเนี่ยผลที่ตามมาก็คือทีมอาจจะไม่พัฒนานั่นเองครับผม และพวกเขาเนี่ยก็น่าจะไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ในช่วงนี้แน่นอนครับ ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนักเตะดาวรุ่งในอะคาเดมี่หลายๆคนนั้นอาจจะต้องสูญเสียโอกาสไปอย่างน่าเสียดายนั่นเองครับผมยูไนเต็ดตอนนี้จะต้องสร้างทีมไปอีกนานแค่ไหนคำตอบมันก็เป็นเรื่องของเวลาครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง niCH X Sports ด้วยครับสำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้ สวัสดีครับ